5 ทุ่ม 27แล้วทุกคนว่าจะนอนแป๊บเดียวนอนเพลินไปหน่อยตื่นมาทีนึง 5 ทุ่ม 20เลยไม่ต้องแต่งอะไรทั้งนั้นนะชีวิต ดีนะอาบน้ำไว้แล้ว นี่ดึกสุดท้ายแล้วทุกคน สู้อีกนิดเดียว อยากเห็นไหมสภาพทำไมถึงส่องแสงขนาดนี้ <laughs> โอ้ 5 ทุ่ม 32นะทุกคน ถึงแล้ว เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุด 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 ตี 1:56 ตี 3:39 8 โมง 7 นาที ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็เกือบร่วงนะครับ กลับไปนอนดีกว่าทุกคน โอ้ดังมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคน 8 โมงครึ่ง แต่อาจจะไม่ลืมแล้ว ไปนอนก่อนเด้อ บ๊ายบาย